ปรากฏว่า iPad ไม่ได้เปิดตัวในเดือนตุลาคม แต่กลับกลายเป็นว่าจะมีการเปิดตัว macbook หรือว่า iMac ซะอย่างนั้น สวัสดีครับทุกคนพบกับ idea2morrow Official นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวประจำสัปดาห์กันนะครับข่าวล่าสุดนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีข่าวหลุดออกมานะครับว่าสิ้นเดือนนี้วันที่ 30 ถือว่าวันที่ 31 ตุลาคมที่ถึงเนี่ยครับ จะมีงานอีเวนต์เปิดตัวของ Apple นะครับ ซึ่งสิ่งที่จะเปิดตัวนั่นก็คือ iMac นั่นเองนะครับ รวมถึง MacBook Pro ด้วยนะครับ ที่จะมีการเปิดตัวนะครับ ไปเริ่มกันที่สำนักข่าวแรกครับ Apple Tech ครับ รายงานออกมาว่าในสัปดาห์หน้าหรือสิ้นเดือนเนี่ยครับ 30 หรือ 31 เนี่ยจะมีการเปิดตัว iMac หรือว่า MacBook Pro นะครับ ส่วนรอบนี้ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอีเวนต์หรือว่าเปิดตัวหน้าเว็บไซต์ก็ยังไม่ทราบนะครับว่า Apple จะเลือกการเปิดตัวในรูปแบบไหนนั่นเอง สื่อรายต่อไปนะครับที่รายงานออกมาก็คือ Apple Intro นะครับบอกว่า iMac 24 นิ้วเนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับชิป M3 หรือว่า M3 นั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะมาพร้อมกับชิปตัวนี้หรือเปล่านะครับ และสื่อที่น่าเชื่อถือนะครับอย่าง Apple Hub นะครับเขาก็รายงานว่าจะมีการอัปเดตนะครับ iMac 24 นิ้วเป็นโมเดลตัวนี้แหละครับ พร้อมกับ MacBook Pro ด้วยนะครับ ที่จะมีการเปิดตัวเกิดขึ้นในวันที่ 30 หรือว่า 31 ตุลาที่จะถึงนี้และข่าวต่อไปที่ทุกๆคนรอคอยกันอยู่นั่นก็คือข่าวเกี่ยวกับ iPad ครับ ใน 9to5 Mac ครับ สื่อข่าวชื่อดังครับ รายงานออกมาว่า Apple นะครับ เตรียมจะเปิดตัว iPad รุ่นใหม่นะครับ ปีหน้าเลยนะครับ ปี 2024 นะครับ เป็นช่วงประมาณเดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือในรอบเดือนนะครับ ประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สื่อหลายสื่อเลยนะครับ รายงานบอกว่าจะมีการเปิดตัว iPad ปรากฏว่า iPad ไม่ได้เปิดตัวในเดือนตุลาคม แต่กลับกลายเป็นว่าจะมีการเปิดตัว macbook หรือว่า iMac ซะอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเราย้อนคิดดีๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad หรือว่าข่าว iMac macbook ที่หลุดมาล่าสุดเนี่ย ยังไม่มีตัวไหนเปิดตัวเลยนะครับ แล้วก็สำนักข่าว Bloomberg ครับ บอกว่า Apple เนี่ยนะครับ มีแผน iPad Line Up ที่จะออกมาในช่วงของปีหน้าปี 2024 นั่นแหละครับ เช่นเดียวกับ Mac Rumor นะครับ ก็รายงานนะครับว่า New iPad เนี่ยจะมีการ launch product ใหม่จริงๆเนี่ยช่วงเดือนมีนาปี 2024 นะครับกลับกลายเป็นว่าไปเลื่อนขยับออกไปไกลซะอย่างนั้นนะครับ จากตอนแรกเนี่ยนะครับบอกกันว่าไม่เกินสิ้นปีแน่ๆจะมีการเปิดตัว ถ้าข่าวใหม่มาแบบนี้ก็งงแล้วครับ ก็ต้องตีว่าบอกกับทุกคนว่าเป็นลือนั่นแหละครับ แต่อยากจะบอกกับทุกคนนี้ครับ สายข่าวที่นำมารายงานให้ฟังเนี่ยก็ tier 1 tier 2 tier 3เป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือกันทั้งนั้นแหละครับ ในเมื่อว่าตอนนี้ยังไม่มานะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากว่า เก็บเงินรอดีกว่านะครับ ที่เราจะรอซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Apple นะครับใน iPad Line Up นะครับ และคิดว่าสเปคที่หลุดมานะครับ ก็น่าจะใกล้เคียงตรงนั้นแหละครับ แต่ในเรื่องของวันเปิดตัวเนี่ย ก็ต้องรออีกทีหนึ่งถ้าหากว่าจะเปิดตัวมีการ launch อัปเดตข่าวอะไรกันแล้ว แต่ผมจะรีบมารายงานให้กับทุกคนได้ทราบกันทันที แต่ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ